สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี น้องเนยนี่บอลนี่เนยเขียดทรายเลยนี่ หาไปเลย มื้อนี้พาน้องเนยน้องหลีดมาหา อยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาควายเขียดทราย ขัวเขียดทราย
ควายบ่แม่นควาย
ในไรน้องเนย
ควายเขียดทราย
โอ้น้องเนยยังบอกถือก็ไม่น้ำ โอ้ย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 อยู่ไกลเสียมน้องเนยบ่ได้ได้ปะลุงเอ้ย สิมานอยู่บ่ดอน้องเนยนี่เนาะ
ได้แล้วตัวนึง
ได้แล้วบ่ตัวหนึ่งฮึ ยังน้องหลี
หิน
กิน นึกว่าเขียดทรายใช่หรอ
มันก็ได้เขียดทราย
พากัน มาหาควายเขียดทรายพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงก็ลมลม ปะยับลงวางหลุมบอลเคยได้ เนาะ ปีนี้เขียดตั้งอึดอะไรเลยพี่น้องเอ้ยเขียดหมูเขียดหยังก็บ่ค่อยมีแต่เก่าเต้น
อุ้ยหมองห้าเลย
แม่นแต่เก่าเต้นแซวๆเนาะ
ห้องน้ำ
เอาไม้ออกก่อน มาช่วงกับน้องเนยน้องหลีช่วงนั้นได้อยู่ได้ควายนั่นนี่ ลงน้ำเบิดน้ำก็ใสอยู่ได้นี่
อุ้ยได้แล้ว
เขียดเนี้ย เขียดซ้ายปะลุงเอ้ย นี่
ไปดีไปลุง
น้องหลีดมาแล้วตัวแรกหึ เขียดยัง บ่แม่นบ่เขียดน้อยเด้อ เอาเลย เขียดน้อย เขียดน้อยก็เอาพี่น้อง เขียดน้อยก็แซ่บคือกัน
เบิ้งไอ้จะปุ้ย
ปุ้ยปุ้ยออกมาไหม นี่นี่นี่เออแม่นบ่ เขียดยัง เขียดซ้ายบ่ลุงเอ้ย น้องหลีได้สามบ่ สามโตแล้วน้องเนยฮะก็ได้ตัวเดียว ยับไปอีกเลยเออทางนั้นแล้ว คอยเนยคอย หึ บ่แม่นบ่งาใหม่ แต่เก่าเขียดหมูเขียดอย่างอื่นก็หลายพี่น้อง แต่ว่าคู่มือนี่ก็อืดอืด แต่ก็ปีหน้าสิมีหลายอยู่
เสียงลม
เฮามาอยู่ห้วยซื่อได้จังบ่ได้ลมแฮงปานนี้ห้วยอยู่เถียงบ่เว้าแล้วพี่น้องเอ้ย ทึนๆเลย
พอลมลมแห้งไป
ไปทางน้องเนย
ไม่เห็นลมแห้งกว่านั้นไหนบ้าง
น้องเนยไปตาได้อยู่บ่มาเบิ่งแม่น้ำควายเบิ่งดู เอาไม้ออกลูก ไม่ออก บ่ได้สิมีน้องเนยบอกอุ้ยนั่น นี่ นี่ มานี่นี่คือว่า นี
ยังไงเล่ ย
ได้อีกแล้วตัวใหญ่เลยแต่ยังปลาลุงเบิ่งหน่อยเด้อ
เนื้ออะไรบอกว่าอันนี้
ใช่ นี่
กอง
อยู่ในใบตองเลย เออสามงามบักกะทุนโอ้ยเบิ่งดูหน่อยในมือนิ้วก้อยนั่น นี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ตีตาคนมื้อนี้แล้วตาก็บ่ดีบ่เนย นี่โอ้ย
ได้แล้วแหละสองตัวสองตัว
อาลิส ใช่ใช่ ให้อลีซาตัวนี้ของอลี
ของเฮา
บ่แม่นบ่น้องลีได้สองโตเลยปะลุงเอ้ย น่ะ
เอาไปสองตัว
แล้วก็ได้สองโตบ่
เฮ้ย
ตาดีๆเด้อบัดนี้
แม่มันทันมันเสียหน่อย
มันไว้ได้เขียนหน่อย คุณเถิงเด้อ นาน ยังดาว ได้นี่ปูกระปูเลย กระปูแล้วแนวแสบ พอได้อย่างหนึ่งก็ต้องได้อย่างหนึ่ง
สบายดีนะพี่น้องพุดกระปูมาป่น
น่ะ
นี่โตใหญ่ๆเลย
เอา รวมพลังใช่ดาว ตัวแม่ตัวผู้
นี่ เนี่ยกระปูไซส์สวยพอดีเลย
โอ้เพิ่นไปตัดผมมาใหม่พี่น้องเอ้ย
เอาบ่ซันนี่
ฮะ
หน่อยโพด
เอา
ตัวหน่อย นี่ก็เห็นหูกับปูคือกัน หึ
เขียวป่ะโห
มีหยังอยู่ นี่มาก้นหูนี่
น่าได้อีกแล้ว เด็ด โอ้นี่งามงาม
เอาบ่ของเด็ก
เอาเลย
โอ้ตัวไหนละมัน
ตัวแม่ตัวนี้
มาเบิ่งหูนี่พี่น้องเอ้ยหูใหญ่เติบ มันดินแล้วนี่เนี่ยมันพ่อก้นนะดาว
มันสุ่มๆขุดง่ายๆจุดๆพี่น้องเอ้ย
อุ้ยผู้หูใหญ่แท้ สาธุมีกบแล้วแม่ พูดนะท้องไว้พี่น้องเอ้ย
ว่าแม่หมุนได้
กวดกวดแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ตรงเด็ก เสียงลมแห้งเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยลมอาจสิเข้าไหม้เนี่ย ได้มาอีกแล้วจกมาอีกดูไร มีสอนไหมจ๊ะ โอ้น้องหลีได้3โตเลยเด้อปะลุงเอ้ย
งาม มัน
มัน วางลุงผู้ดาว
ขุดง่ายเด้อ
เจเหียนเจเหียน เหียน เอียง
งู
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 วาย เอ้ย งูตัวนี้งู พี่ดาวมาพี่ อ้าว
ได้เยอะกับกูนะ
เด้นี่หูหนึ่งนี่ลิด ได้ลายอยู่ได้เนย
มาป้าตัวนั้น
เนยก็ได้ตัวใหญ่นี่เนยเนยพอมาขุดเนย
เขียดว่า
หูใหญ่คือกันตัวนี้ พอเฮียมาขุดโอ้ย เสียมลงเลยบ่หลีบ่ลบนั่งบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นตัวนี้หน่อยประมาทบ่ได้เนาะ ถึงหอกระปูได้ตัวเดียวหนึ่งเลย เอ้า พอก็เริ่มกลนแล้ว แข่งกันบ่แข่งกันบ่โอ้ยบ่ได้ไปเอาหมากกระทันเนาะเจ้าว่าซุกหุ่งอยู่ไปจัก
ทุกแม่ตัว
ซุกแล้วมันซุกก่อนหมู่ว่าปี
ต้นกูแม่ เอาทุกตัวถึง
เอ้าเริ่มถอด
ถึงเลย
เผาซับมันได้
ได้เด้อได้เด้อแค่นี้หัว
ไม่
ปู กระปูกระปูโอ้โหตัวใหญ่เลยปะลุง
กำลัง
โอ้โห โอ้ยเนยเอ้ยไม่น่า
สองโตเลย
ได้สองโต๊ะแล้วใช้ของอีร้อยบ่ เอามาของนี่ซื้อให้มา
พุด
อุ้ยมีแต่หูงามๆนะหูเทิง
มันแดดถึงช่อง
หูเทิงนี่ไปแปรน่ะดาว ให้พ่อนะคุดเนยเอ้ย ตั้งไว้
ตัวใหม่
นะหูเทิงน่ะก็แม่นได้ดาวงาม
กบเลย
ๆ เอาเบิ่งดูกบน่ะมีอยู่บ่เนาะ คดีเดี๋ยวนี้อยากกลอยู่
คือ บ่มีหยังเลย
ชุด
พูดเลยสะ
ฮะ
พูด
ชุดเนี่ย
อุ้ยอีหยังเลย
สมบัตินี่
ทองคำบ่เนย
สมบัตินี่
นาน เกือบสุนย่องครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยอีหยัง ติ๊งติงได้ดาว นี่คือเขียดนี่
นี่เป็นหมูเต้นเลย
ไหน
ได้ในเมนบ่
เคยก็ว่ามันติง
เอาแม่ดิ
นี่นี่นี่
อุ้ยเขียดหมูเขียดหมู
อ้าว
นี่เอาใส่ของไว้มา
ท้องโตคุณเถอะ
เอามา
ทั้งโตดีเลย
ใส่ของหน่อยก็ได้ใช้น้องน้อยเขียดหมูอีกแล้วนะ นั่นได้เขียดหมูเลยเด้ นี่
เรียกแม่งานนะ
ลมแล้วไง ลมโพลมโพ
พัดลมเพ
หาขุดกระปู เมื่อไหว
โอ้ยนะปุ้ยหัว
นั่นแหละพ่อคุณก็จะหนัก
โอ้ยชุดคือหู ลงเลยเลย นี่ ว้าวเห็นหน่อย หูลายอยู่ได้นี่เนาะ
ลายโพดเจ้าจิขุดหูใด
โอ้ยจะพูดได้สินี่เหรอ
พ่อจะพูดให้แน่พูดให้แน่พูดให้แน่
เนาะ
เอานี่เลยเอา เขียดเขียดอุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
ปะ เนยเนยเขียดหมูเขียดหมู
น้องอีกตัวหนึ่งพอ
โอ้ยเต็มกำนางพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอา
คนเดียวนะ
มีอีกตัวหนึ่งคือว่ามีสองสามตัว
เดี๋ยวให้นะ
ลองซับกันเด้อ อันนี้อ่ะ
ห้ามไว้
โอ้ได้หลายเด้อน้องเนย ผู้น้องดีก็เต็มกำมาได้ในคุ้มนี่พี่น้องเอ้ย เขียดอุ้ย ตัวใหญ่เติบได้นี่เนาะ
ที่ไหน
อืม
รู้สึกเขียว
ยังอยู่ไปตั้งหู
อุ้ยเต้นออกแล้ว
น้อยนะ
คุกคุก
โอ้ยแม่เอ้ย
มาสิเฮ็ดโลด <laughs> จะไม่ต้องเลยค่ะ
หาคุ้มไหม
ไปหาเลาะเบิ่งคุ้ม ก็ต้องมี มันเบิดเลยนะเนยเอ้ย เอา มีบ่มีบ่ มีบ่ ทางลุ่มทางลุ่ม เอาแน่เลยเด้อบาดนี้ ดีๆน้องเนย โอ้ยพี่น้องเอ้ยแล่นดงๆน้ำเด็กน้อย
อะไรนะ
ได้จักโต
2 3 4 5
2 3 4 5เอาซะ ให้น้องแน่ เปิดหลีเต็มกำ
โอ้ยหามาก็ได้
เคลียร์มึงด้วยเลยนะ เอ้ยได้จักโตเอ้ยนะ
3 ตัว
ได้3โตโอ้ นั่นไปแม่ เขียดโม่น้อยพี่น้องเอ้ยนี่ น้องหลีเอาใส่ของ มาสุบใส่ดอกบักซังพ่อสิพาไปเอาดอกบักซัง ไป ได้บ่พี่น้อง ได้อยู่บ่จ้า ฮะ เห็นไหม เอา จกเบิ้ง นี่เลยนี่หูหนึ่งนี่เลย โอ้ได้ตัวหนึ่งนี่เด้อตรงเลยก็ได้ เออดีได้บ่ เรียกโตนี่นะ ได้3ตัวอีกแล้วโอ้ได้อยู่แสดงว่า เขียดจ้ะ น้องเนยได้บ่ นี่นะหูทั้งขางนี่ออกมาหูทั้งขาง จะจกได้ต้องเห็นมันก่อนได้จังจก ฮะ กดได้ไหมเลย ดีน้อยคุ้มนี่น้อยบนอึดน้อย นี่คุ้มทั้งหน้าเลย
2 ตัว
จะจักโต โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ได้
ไม่ได้อ่ะบ่
บ่ว่า จะคือเขียน
โคกที่
นี่หูยังนี่น้อยนี่คุณมึงดูหลิ เอาเลย นี่เขียดโพี่น้องเอ้ย
หาดอกสังไปต้มสุกซะก่อน
แม่น แต่หาอีกแล้ว มาหาก็ต้องได้ โอ้ ได้ตัวหนึ่ง เก่ง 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 สุดยอดเลย โชว์เบิ่งดูหน่อย หืม ก็มีแท้ อุ้ย
ไม่กินได้เว้ย
นี่มันยังอยู่นำมันกินได้อยู่แล้ว
แต่จักโตน้องหลีด สามโต คุ้มเดียวบ่ เอาบักกะทันก่อน โอ้ย จะเหียนแล่นก่อนหมู่โลด สรุปแล้วน้องหลีดเปิดออกมาให้ป้าลุงเบิ่งก่อน <laughs> ได้สมบัติป้าลุงเอ้ย ได้บักกะทิน จะเหียนกับพี่ได้กิน ไปเก็บเอาบักกะทันอีกจังเมือเฮา กินบักกะทัน ไป ปูนได้ขอดหนึ่ง อ้าว น้องหลีดแบกหยัง แบกบักกะทินนะป้าลุง
แต่งงานกับฉันนะ
แต่งงานกับฉันนะว่าซั่น ไปแต่งดอกค่าดองแพง มาเนย ไปไหน แล่นแล่น เมือเอาบักกะทันอีกก่อน บัดนี้ ตอนนี้ก็พากันเก็บหมากกะทันพี่น้องเอ้ย มันหล่น หมากแดงๆ มันน่ะดาวมันหวาน
ต้นพาน้องน้ำมา
ปีแรก
ปีแรกมาเก็บ
เนาะ เออ แต่ต้นนี้มันต้นใหญ่แหละ ประมาณ 2-3 ปีขึ้นหลัง ประมาณ 2 ปีขึ้นหลัง เจ๊เหียนก็เก็บบักกะทันพี่น้อง โอ้ย ลมอีหยังกระดอกกระเดี่ยเด้ ลมพี่น้อง หมากสุกมัน กินกับแจ่วน้ำผักเด้เนาะ ได้บ่เหียน ใช่เหียน ฮะ เมื่อ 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 อ้าว กินอยู่พี่น้อง หวานบ่บักกะทันนะ สงสัยสิส้มอยู่ เมือก่อนเด้อป้าลุง
ป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวดาวบ้านนา ฝาก
แล้วพี่น้อง ลมแฮง บ๊ายบาย